สวัสดีค่ะ วันนี้มีอีกคลิปหนึ่ง อันนี้คลิปครูกบขอท้า อ่า ง่ายๆ คือการเกร็ง กล้ามเนื้อมัดใหญ่ตรงช่วงขานะ แล้วก็ตรงหน้าท้องของเรา วิธีการคือเราจะต้อง คีบอีตัวนี้ให้ได้ หนูๆยังเล็กอยู่เนี่ย ให้ใช้น้ำหนัก ไม่มากนะ เอาน้ำหนักน้อยๆ วิธีการ เราจะนั่งลงไป ฮึบ อ่า ฮึบ อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็คีบไอตัวเนี้ยขึ้นมา วิธีการครูกบต้องถอดรองเท้าก่อน ใส่รองเท้าอันนี้คีบไม่ได้ อ่า เสร็จแล้วคีบขึ้นมาอย่างนี้ นะเด็กๆ เสร็จแล้วเราก็ อันนี้ประมาณสักห้าครั้งพอขึ้นมาอย่างนี้ แค่นี้นะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ อ่า เสร็จแล้วทำอีกห้าครั้ง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แค่นี้เด็กๆ ครูกบขอท้าเลย ลองไปทำดูนะครับ บ๊ายบาย